นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Love and Monster เมื่อดาวเคราะห์ประหลาดได้พุ่งตกมายังโลกพร้อมกับรังสีอันตรายที่รั่วไหลออกมาซึ่งนั่นมันจึงทำให้สิ่งมีชีวิตจากทั่วโลกต่างก็ต้องกลายพันธุ์และวิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายที่มีขนาดตัวที่ใหญ่โตมหึมา เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหนไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโลกพอเวลาผ่านไปผู้คนจำนวนมากต่างก็ต้องกลายเป็นอาหารให้กับพวกมันเหลือจำนวนประชากรแค่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังคงมีชีวิตรอดจึงทำให้หายนะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มนุษย์ที่เหลือก็เลยเกิดการปรับตัวครั้งใหญ่ซึ่งพวกที่รอดชีวิตต่างก็เลือกที่หลบซ่อนตัวจากสัตว์ประหลาดก่อนที่ตัดสินใจเลือกตั้งถิ่นฐานในบังเกอร์ใต้ดินเพื่อทำการหลีกเลี่ยงจากการปะทะกับสัตว์ที่ดุร้ายนานาชนิดที่อยู่ที่ด้านบนซึ่งหลังจากที่บังเกอร์มันก็ได้กระจายไปทั่วเขตพื้นที่ที่ยังมีคนที่รอดชีวิตซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่ชื่อว่าโจที่เขาก็อาศัยอยู่ในบังเกอร์ร่วมกับเพื่อนร่วมชะตากรรมเกือบสิบชีวิตซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้แต่การอาศัยอยู่ที่ใต้ดินนั้นมันก็ไม่ได้แย่เหมือนกับที่คิด เราพวกเขาก็มีทั้งอาหารที่ได้จากการล่าสัตว์เอามาเก็บสะสมเอาไว้แถมพวกเสื้อผ้าและก็อุปกรณ์ต่างๆก่อนที่โลกใบนี้มันจะล่มสลายพวกเขาต่างก็นำมันเอามาเก็บเอาไว้ที่ใต้ดินแห่งนี้อย่างครบครันแต่แล้ววันหนึ่งเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆมันก็มีสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านบน ได้บุกเข้ามาที่ด้านในบังเกอร์ของพระเอกจึงทำให้คนที่อยู่ด้านในบังเกอร์บางส่วนจึงออกไปรับมือกับพวกมันพอเห็นแบบนี้พระเอกเขาก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีม แต่ทว่าเขาก็ต้องโดนทุกคนนั้นคัดค้านเพราะพวกเขาต่างก็รู้ดีว่าพระเอกก็ยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้ถึงเขานั้นจะดูกล้าหาญแต่เขาก็ยังขาดประสบการณ์ในการต่อสู้แต่ทว่าวันนี้เหมือนก็แตกต่างออกไป ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเพราะทางด้านพระเอกเขาก็เลือกที่ไม่ทนดูผ่านหน้าจอมอนิเตอร์เลยเลือกที่ออกไปช่วยคนอื่นๆโดยไม่ยอมฟังเสียงห้ามของเพื่อนแต่อย่างใด จนทำให้ในที่สุดเขาก็เห็นกับสัตว์ประหลาดตัวเป็นๆที่มันก็กำลังจ้องจะฆ่าเพื่อนของเขาอยู่และในขณะที่พระเอกก็กำลังกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป พอเห็นแบบนี้ มือไม้ของเขานั้นมันก็สั่นและก็แข็งเกินกว่าที่คิดหนี และในจังหวะที่เขาก็กำลังโดนสัตว์ตัวนี้เล่นงาน เพื่อนๆของเขาก็เข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้และฆ่ามันได้ทันเวลาและหลังที่เขาสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้จึงทำให้พระเอกก็เลยคิดทบทวนเรื่องราวในอดีตในเจ็ดปีที่แล้วในตอนที่โลกมันก็ยังเป็นปกติซึ่งในตอนนั้นเขาก็กำลังคบหาดูใจกับหญิงสาวที่น่ารักอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอมมี่และพอวันที่สัตว์ประหลาดบุกมันก็เลยทำให้พวกเขาก็เลยต้องแยกจากกัน เพราะทางด้านพระเอกก็ต้องหนีไปหาที่หลบภัยกับครอบครัวจึงทำให้เขาก็ได้พูดบอกกับเธอไป ว่าฉันก็สัญญาว่าฉันจะไปตามหาเธอ เรียกได้ว่าตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาพระเอกเขาก็คิดถึงเอมมี่มาโดยตลอดแต่ทว่าเนื่องจากเขาก็ไม่สามารถติดต่อเอมมี่ได้แถมที่ด้านบนมันก็อันตรายเกินไปที่จะออกเดินทางตามลำพัง และในที่สุดพระเอกเขาก็สามารถติดต่อกับเธอ ผ่านทางวิทยุสื่อสาร จึงทำให้ครั้งนี้พอเขาได้ยินเสียงของเอมมี่เขาก็เลยพูดบอกกับเพื่อนๆในบังเกอร์ของเขาไป ว่าฉันก็ตัดสินใจแล้วที่จะออกเดินทางไปหาเอมมี่ที่อยู่ในบังเกอร์ที่ห่างไกลออกไปและมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่าเจ็ดวัน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเพื่อนๆทุกคนต่างก็หาว่าพระเอกมันก็บ้าสิ้นดีแถมไม่ว่าพวกเขาจะพยายามพูดห้ามรั้งพระเอกยังไงพระเอกก็ยังคงยืนกรานที่จะออกเดินทางไปหาเธอ จึงทำให้เพื่อนๆต่างก็ช่วยกันเขียนแผนที่คร่าวๆให้กับพระเอกไป พร้อมกับเขียนข้อความบอกลาขอให้พระเอกนั้นโชคดีในการเดินทาง เพราะพวกเขาต่างก็รู้ดีว่ามันก็คงเป็นไปได้ยากที่คนขี้กลัวอย่างพระเอกจะสามารถทำเรื่องนี้ได้สำเร็จโดยลำพัง และหลังที่พระเอกตัดสินใจ ที่จะออกมาจากบังเกอร์พร้อมกับปืนผาหน้าไม้และก็หนังสือเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดที่ตัวเขานั้นก็เป็นคนเขียนวาดมันขึ้นมาซึ่งทันทีที่พระเอกขึ้นมาที่ด้านบนเขาก็รู้สึกทั้งตื่นเต้นและก็ดีใจที่อากาศที่ด้านบนนั้นมันก็ยังบริสุทธิ์และพอเขาเห็นแสงของดวงอาทิตย์ด้วยตาของเขาเองในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมา มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกฮึกเหิมซึ่งการเดินทางในช่วงแรกของพระเอกนั้นมันก็ราบรื่นดีจนกระทั่งเขาก็ได้พบกับบ้านร้างหลังหนึ่งที่ตอนแรกมันก็น่าจะปลอดภัยแต่ไม่เลยที่บริเวณสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้มันก็มีเจ้าอึ่งอ่างยักษ์ที่กำลังคิดจะเขมือบร่างของพระเอกอยู่และในจังหวะที่มันพยายามใช้ลิ้นตวัดจับพระเอกหม่ำเป็นอาหารทันใดนั้นมันก็มีเจ้าหมาน้อยตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาก่อนที่กัดลิ้นของเจ้าอึ่งอ่างยักษ์ตัวนี้จนขาดและเท่านั้นยังไม่พอ มันก็จะพาพระเอกหนีมายังรถบัสเก่าคันหนึ่งที่มันก็เป็นที่หลบซ่อนตัวของมัน จึงทำให้พระเอกเขาได้รู้ว่าเจ้าหมาแสนรู้ตัวนี้มันก็มีชื่อว่าเจ้าบอยและด้วยความเหนื่อยล้าจากการเจอสัตว์ประหลาดตัวเป็นๆคืนนี้เขาก็เลยขอนอนพักค้างคืนกับเจ้าบอยที่ด้านในรถบัสเก่าคันนี้ พาไปแต่ไปที่เช้าวันต่อมาทางด้านพระเอกเขาก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับเจ้าบอยซึ่งเจ้าบอยนั้นมันก็เลยขอหยิบชุดสีแดงของเจ้าของเก่าที่มันก็หวงแหนยิ่งนักซึ่งพอพระเอกเห็นแบบนี้เขาก็เลยคิดที่เก็บเอาไว้ให้กับเจ้าบอยโดยการยัดใส่กระเป๋าเป้ของเขาเอาไว้และหลังจากนั้นการเดินทางระหว่างคนกับหมามันก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งหลังจากการเดินทางไม่นานจู่ๆพระเอกเขาก็ดันเดินตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่แถมหลุมที่เขาตกลงไปนั้นมันก็เป็นหลุมของเจ้าสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับหนอนยักษ์แต่ทว่ามันกลับมีเขี้ยวที่แหลมคมอยู่ภายในปาก และทันใดนั้นเองพอมันเห็นเหยื่อตกลงมาที่ด้านล่างพวกมันต่างก็พุ่งโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วจากหนึ่งตัวกลายเป็นหนึ่งฝูงและในจังหวะที่พระเอกก็กำลังคิดว่าเขาก็คงต้องตายภายในหลุมแห่งนี้อย่างโดดเดี่ยวทันใดนั้นมันก็มีชายคนหนึ่งโผล่เข้ามาพร้อมกับหย่อนเชือกช่วยดึงพระเอกขึ้นมาที่ด้านบนก่อนที่ชายแก่คนนี้จะโยนระเบิดลูกเกลี้ยงให้กับพวกหนอนยักษ์พวกนี้กินจนพวกมันนั้นก็ตายยกรัง ซึ่งชายแก่คนนี้เขาก็เลยพูดแนะนำตัวพวกเขาก็ชื่อว่าคายและสาวที่มากับเขาเธอก็มีอายุแค่แปดปีที่ชื่อว่ามินนอซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาทั้งคู่ก็กำลังจะออกเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายที่เป็นภูเขาสูงและยิ่งไปมากกว่านั้นพวกเขาต่างก็สูญเสียครอบครัวที่รักไป โดยถูกไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้จับกินจนตายในวันสิ้นโลกในช่วงแรกๆจึงทำให้คายเขาก็เลยอาสาที่อยู่ดูแลเด็กสาวใจแกร่งคนนี้ที่ทักษะการต่อสู้ของเธอนั้นมันก็ขั้นเทพ และคายก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าพวกเราก็กำลังจะเดินทางขึ้นเหนือและสถานที่ที่เราจะไปนั้นมันก็อยู่บนภูเขาสูงที่เชื่อกันว่าสถานที่ที่เหน็บหนาวแบบนั้นมันก็น่าจะปลอดภัยจากพวกสัตว์ประหลาดและพอพระเอกรู้ว่าเส้นทางที่เขาจะไปนั้นมันก็เป็นทางผ่านพอดีจึงทำให้เขาก็เลยขอติดสอยห้อยตามนักเดินทางทั้งสองคนนี้ไปด้วย ซึ่งระหว่างทางมินนอเธอก็พยายามที่จะช่วยสอนการเอาชีวิตรอดจากพวกสัตว์ประหลาดโดยสอนให้พระเอกนั้นใช้ปืนหน้าไม้เป็นหรือแม้กระทั่งสอนให้พระเอกฝึกสังเกตการณ์จากพวกสัตว์ประหลาดในพื้นที่สูงแต่ที่มากไปยิ่งกว่านั้นในช่วงเวลากลางดึกตอนที่ทุกคนกำลังง่วงนอนทางด้านคลาย เขาก็พยายามสอนให้พระเอกพยายามตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาจนนอนก็ไม่ได้นอนแบบเต็มอิ่ม เช้าวันต่อมา คายเขาก็ยังพยายามสอนพระเอกอีกว่าสัตว์ประหลาดบางตัวนั้นมันก็ไม่ได้ดุร้ายและก็ไม่ได้ทำร้ายคนพร้อมกับพูดบอกกับพระเอกไปว่านายก็ต้องมองเข้าไปในดวงตาของพวกมันและนายก็จะรู้เองว่าสัตว์ตัวไหนที่มันก็เป็นมิตร และระหว่างการเดินทางตลอดหลายวันที่ผ่านมาตอนนี้พระเอกเขาก็เริ่มชินกับการฝึกใช้ปืนหน้าไม้จนเริ่มยิงเข้าเป้าแล้วซึ่งที่ด้านในป่าลึกแบบนี้คลายเขาก็พูดบอกกับพระเอกไปว่าหนอนราชินีเหมือนก็เป็นสัตว์ที่เราควรต้องหลีกเลี่ยงมากที่สุดเพราะมันก็สามารถรับรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเหยื่อทุกการขยับ ซึ่งทุกอย่างที่คลายพูดนั้นทางด้านพระเอกเขาก็ทำการจดพร้อมกับวาดสิ่งต่างๆลงในสมุดบันทึกของเขา และในที่สุดมันก็ถึงจุดที่พวกเขาต้องแยกทางกันเมื่อเห็นป้ายบอกทางที่ถูกปักเขียนเอาไว้ซึ่งถึงแม้ว่าคลายกับมินนอจะพยายามพูดชวนพระเอกให้ขึ้นเหนือแต่เนื่องจากเหตุผลเดียวที่พระเอกนั้นก็ทำเรื่องบ้าบิ่นขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะเอมมี่ยังไงเขาต้องเดินทางไปให้ถึงบังเกอร์ของเอมมี่ให้สำเร็จก่อนที่พวกเขาจะทำการกอดและก็บอกลากัน ทางด้านคลายเขาก็ให้ระเบิดพระเอกติดตัวไปหนึ่งลูกและหลังที่พวกเขาแยกทางกัน ทางด้านพระเอกกับเจ้าบอยก็เดินทางเข้ามาที่ด้านในป่าที่มันก็มีบรรยากาศน่าขนลุกและพอพระเอกเห็นว่าเจ้าบอยมันก็มีท่าทีกังวลและกลัวอะไรบางอย่างก่อนที่รีบเข้าไปหลบอยู่ใต้หินและทันใดนั้นพระเอกเขาก็รู้สึกถึงความสั่นไหวอย่างรุนแรงที่ใต้พื้นอีกทั้งมันก็ยังมีขาของตะขาบนับร้อยโผล่มาจากพื้นดินก่อนที่มันจะใช้หางฟาดใส่พระเอกจนลอยกระเด็น และพอเจ้าตะขาบยักษ์ตัวนี้มันก็กัดจะหม่ำเจ้าบอยซึ่งพอพระเอกเห็นภาพนี้มันก็เลยทำให้เขาย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่พ่อและก็แม่ของเขานั้นก็กำลังถูกเจ้าสัตว์ประหลาดเหยียบตายคารถจึงทำให้ครั้งนี้เขาก็เลยไม่อยากเสียเจ้าบอยเพื่อนรักแสนรู้ตัวนี้ไป จึงทำให้เขาก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับยิงลูกธนูจากปืนหน้าไม้ใส่ไปที่หัวของเจ้าตะขาบยักษ์ตัวนี้จนมันก็ถูกยิง headshot และตายในที่สุด และการปิดจ็อบสัตว์ประหลาดครั้งแรกทำให้พระเอกนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ฮึกเหิมและรู้สึกว่าถ้าหากเขาคิดสู้เขาก็จะสามารถฆ่าพวกมันได้เช่นกันและกลางดึกคืนวันเดียวกันนี้เองพอพระเอกเขาเจอบ้านพักหลังหนึ่งและด้วยสายฝน ที่มันก็กำลังตกลงมาอย่างหนัก จึงทำให้เขากับเจ้าบอยก็ได้เจอหุ่นยนต์สุดไฮเทคตัวหนึ่ง จึงทำให้ค่ำคืนวันนี้เจ้าหุ่นตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นเพื่อนคุยช่วยคลายเหงากับพระเอกได้เป็นอย่างดี ก่อนที่พระเอกจะตัดสินใจที่ยืมแบตเตอรี่เพื่อจะพ่วงไฟให้กับอุปกรณ์วิทยุสื่อสารของเขาและหลังที่เขาติดต่อกับเอมมี่ได้เขาก็พูดบอกกับเอมมี่ว่าเขาก็กำลังมุ่งหน้าไปหาเธอ แต่ทว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากสัญญาณวิทยุมันก็ได้ขาดหายไป เพราะพลังงานของมาวิสหุ่นยนต์ตัวนี้มันก็ใกล้จะหมดลงเช้าวันต่อมาการเดินทางของพระเอกนั้นมันก็ยังคงดำเนินต่อไปและในที่สุดความกลัวที่พระเอกไม่อยากเผชิญมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นเพราะทันทีเจ้าหนอนราชินียักษ์มันโผล่มาเจอเขาแต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะพยายามพาเจ้าบอยหนียังไงมันก็ดูเหมือนกับว่าความเคลื่อนไหวของพวกเขามันก็ทำให้เจ้าหนอนราชินีตัวนี้มันก็จับทางได้หมด และพอพระเอกเห็นว่าเจ้าบอยมันก็กำลังกระโดดไปเอาผ้าสีแดงของเจ้านายเก่าของมันที่มันก็กำลังจะปลิวตกน้ำพระเอกจึงตัดสินใจที่ใช้ระเบิดของคายเผชิญหน้ากับความกลัวทำการเคลื่องใส่ไปที่ปากของเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้จนมันก็เละกลายเป็นโจ๊กก่อนที่พระเอกจะกระเด็นร่วงตกลงไปในน้ำจนถูกปลิงที่อยู่ในน้ำกัดและพอเขาลุกขึ้นมาได้พระเอกเขาก็ด่ากราดเจ้าบอยชุดใหญ่ว่านี่แกเกือบทำให้เรานั้นต้องตายจนทำให้เจ้าบอยนั้นมันก็เลยงอนน้อยใจแล้ววิ่งหนีหายเข้าไปที่ด้านในป่าลึกทิ้งให้พระเอกนั้นต้องเดินทางต่อไปอย่างโดดเดี่ยวและเพียงเวลาไม่นานพิษของเจ้าปลิงตัวนี้มันก็ส่งผลให้พระเอกก็เริ่มมึนงงก่อนที่เขาจะใช้ความรู้ที่สะสมมาหยิบใบเฟิร์นที่อยู่แถวนั้นทำการหยิบกินแก้พิษและพอเขาได้เจอหน้าของเอมมี่เขาก็สลบไป พอฟื้นตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็พบว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในบังเกอร์ของเอมมี่ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ดีใจเพราะนี่มันก็เป็นการพบครั้งแรกในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมาแต่พอพระเอกรู้ว่าหญิงสาวที่เขาดันด้นมาหาไกลถึงที่นี่เธอก็กลับหมดรักเขาแล้วเขาก็ถึงกับจ๋อยแดกแถมในด้านเอมมี่เธอก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าตอนนี้เธอก็กำลังเตรียมเก็บข้าวของเพื่อจะพาทุกคนในบังเกอร์ตามทางด้านบิลชายที่รอดชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาต่างก็อ้างว่าจะพาทุกคนหนีขึ้นไปที่เรือยอชต์ของเขาเพราะพื้นทะเลมันก็น่าจะปลอดภัยกว่าใต้ดินและในคืนวันนี้เอง ทางด้านบิลเขาก็ทำการเฉลิมฉลองจัดงานปาร์ตี้จึงทำให้พระเอกก็เลยพูดแย้งกับบิลไปว่าบนพื้นดินฉันก็เชื่อว่าทุกคนต่างก็อยู่อาศัย ร่วมกับเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้นได้ แต่ก็แน่นอนล่ะมันก็ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่พระเอกพูดก่อนที่พระเอกจะมานั่งคิดว่าแท้จริงแล้วคนที่รักและก็ห่วงใยเขามากที่สุด มันก็น่าจะเป็นเพื่อนๆและทุกคนที่อยู่ด้านในบังเกอร์ของเขา ที่ตลอดเวลาต่างก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอดเจ็ดปีจึงทำให้พระเอกก็เลยตัดสินใจ ที่ใช้วิทยุสื่อสารติดต่อไปหาเพื่อนๆพร้อมกับพูดบอกกับพวกเขาว่าเขาก็มาถึงบังเกอร์ของเอมมี่แล้วพร้อมกับทำการเล่าวีรกรรมของเขาในโลกกว้างให้กับทุกคนฟังและพอพระเอกเห็นผลเบอร์รี่พิษที่บิลพยายามหลอกให้ทุกคนกิน เขาจึงรู้ทันทีว่าคนพวกนี้น่าจะเป็นพวกคนชั่วหวังปล้นอาหารจากกลุ่มของเอมมี่แต่มันก็สายไปเสียแล้วเพราะในจังหวะที่พระเอกก็กำลังจะพูดบอกกับเอมมี่เขาก็ถูกสาวสวยในกลุ่มของบิลซัดจนสลบเหมือบเช้าวันต่อมาพอทุกคนตื่นขึ้นบิลเขาก็พูดเล่าแผนการชั่วของเขาให้กับทุกคนฟังว่าฉันก็มาที่นี่เพื่อทำการยึดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบังเกอร์ของพวกแกก่อนที่ใช้อาวุธลับของเขาที่ล่ามโซ่ติดเอาไว้กับเรือซึ่งนั่นมันก็คือปูยักษ์เพื่อหวังจะฆ่าทุกคนในบังเกอร์แห่งนี้และในจังหวะที่พระเอกก็กำลังจะแย่ทันใดนั้นเจ้าบอยมันก็โผล่มาเพื่อมาช่วยพระเอกสู้และในขณะเดียวกันนั้นเองไอ้พวกโจรชั่วพวกนี้มันก็รีบชิ่งหนีกลับขึ้นไปที่เรือของมันก่อนที่จะทำการกดปุ่มช็อตไฟฟ้าใส่ไปที่เจ้าปูยักษ์ตัวนี้เพื่อหวังให้มันดุร้ายและทำการฆ่าปิดจ็อบทุกคน และทันทีที่พระเอกเห็นแววตาของเจ้าปู เขาจะรู้ทันที ว่าแท้จริงแล้วเจ้าปูยักษ์มีดวงตาที่อ่อนโยน จึงทำให้เขานั้นก็เปลี่ยนใจที่จะไม่คิดฆ่ามันแต่เปลี่ยนเป็นการช่วยให้มันนั้นก็พ้นจากการถูกที่บิลใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตใส่มัน และทันทีที่เจ้าปูมันถูกปลดปล่อยมันก็ตรงดิ่งกลับเข้าไปในทะเลก่อนที่ทำการฆ่ากลุ่มของบิลบนเรือยอชต์จนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือและพอทุกอย่างจบลงทางด้านพระเอกเขาก็เลยเดินไปหาสาวที่เขารักก่อนที่ให้สิ่งที่มีความหมายบางอย่างกับทางด้านเอมมี่ไป ก่อนที่จะจูบกันด้วยความรักและความห่วงใย และพอทางด้านเอมมี่รู้ว่าพระเอกก็กำลังกลับไปหาเพื่อนๆของเขาที่บังเกอร์เธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปบ้างว่าต่อจากนี้ไป ฉันจะออกไปตามหาเธอเองและหลังที่พระเอกตัดสินใจที่เดินทางกลับ ซึ่งการเดินทางขากลับนี้มันก็ไม่ได้ยากเย็นเหมือนกับขามาจึงทำให้พระเอกก็สามารถกลับมาถึงที่พักของเขาได้อย่างปลอดภัย และพอทุกคนเห็นหน้าของพระเอกทุกคนในบังเกอร์ต่างก็เข้ามาโอบกอดพระเอกด้วยความรักก่อนที่พระเอกจะรู้ว่าตอนนี้บังเกอร์ของพวกเขามันก็ถูกโจมตีอย่างหนักจนมันก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเขาก็เลยพูดบอกกับเพื่อนๆของเขาไปว่ามันก็ยังมีสถานที่ที่หนึ่งที่เขาก็คิดว่ามันก็น่าจะปลอดภัยสำหรับพวกเราทุกคนซึ่งนั่นมันก็คือภูเขาสูงที่อยู่ทางเหนือตามคำพูดบอกของคายก่อนที่พระเอกจะพูดเล่าเรื่องที่เขาเจอบนโลกกว้างให้กับทางด้านทุกคนในบังเกอร์ได้รู้ผ่านวิทยุสื่อสารพร้อมกับพูดบอกกับทุกคนว่าโลกที่ด้านบนมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิด และเมื่อทุกคนได้ยินในสิ่งที่พระเอกพูด ผู้คนจากทั่วทุกบังเกอร์ ต่างก็ทยอยลุกเดินออกจากบังเกอร์ของตัวเอง เพื่อเดินตามรอยมุ่งหน้าไปทางเหนือ ทำตามในสิ่งที่พระเอกพูด ซึ่งหนังเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า คนที่รักและห่วงใยเราที่สุด บางครั้ง มันก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวของเรา แต่เรานั่นล่ะที่อาจจะมองข้าม หรือหลงลืมคนเหล่านั้นไป และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ